ในวงการรถยนต์เรามีรถยนต์ไฟฟ้า อี วี กันมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ในวงการเครื่องบินเรายังไม่มีเครื่องบินไอพ่นแบบ อี วี เลยนะครับ นี่ล่าสุดครับบริษัท Duxion Motors จากแคนาดานะครับ เฉลิมฉลองความสำเร็จในการทำเครื่องยนต์ไอพ่นสำหรับเครื่องบินที่เป็นพลังงานไฟฟ้าเครื่องแรกของโลกได้สำเร็จ นี่คือ Ejet Motor ครับ เออเนาะมานั่งนึกถึงวงการการบินนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำได้แต่เครื่องบินที่คล้ายๆโดรนอ่ะ คือสุดท้ายเราก็เอามอเตอร์มาใส่ใบพัดใช่ไหมฮะแล้วเราก็หมุนเราก็ต้องวางโรเตอร์ไว้รอบคันเลยนะ <laughs> เห็นหลายๆงานเนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยไอการบินในลักษณะโดรนแบบนั้นเนี่ย มันดูไม่ค่อยน่าปลอดภัยเท่าไหร่แล้วมันก็ความเร็วก็ทำไม่ได้มากนะครับแล้วก็ขนส่งทีละเยอะๆ ถ้าเราจะมองในลักษณะของการบินพาณิชย์การทำเป็นเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่เนี่ย ทำเป็นทรงโดรนเนี่ยผมว่าน่าจะรุ่งยาก นะครับมันเหมือนวงการบินเขาก็เลยฟรีซตัวเองอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันยังไม่มีเครื่องยนต์แบบไหนที่มีประสิทธิภาพดีเท่าเครื่องบินไอพ่นแบบที่เราใช้ในเครื่องบินโดยสารอยู่ซึ่งนั่นน่ะคือเครื่องยนต์แบบ combustion เลยก็คือต้องใช้เชื้อเพลิงอยู่นะครับแต่ล่าสุดครับเรามาดูความก้าวหน้าของบริษัท Duxion Motors นะครับ จากประเทศแคนาดานะครับเขาได้เฉลิมฉลองความสำเร็จเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับว่าสามารถทำการทดสอบภาคพื้นดินกับเครื่องยนต์ไอพ่นแบบใหม่ที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับตั้งชื่อว่า Ejet Motor นี่โอ้โห ถือเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าไอพ่นไฟฟ้าเครื่องแรกของโลกนะครับ ในตัวทดลองเนี่ยนะฮะที่เขาทดลองกันเนี่ยทดลองแบบยังไม่ได้ใส่เข้าไปในเครื่องบินด้วยนะทดลองบนภาคพื้นดินโดยที่ตีเป็นตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นมาแล้วก็เอาเครื่องยนต์นี้มาติดตั้งใน เหมือนเป็น frame บังคับเอาไว้ใส่เครื่องยนต์นี้เข้าไปแล้วก็ลองเดินเครื่องดูนะครับหลักการมันจะเหมือนกับเครื่องยนต์ไอพ่นของเครื่องบินทุกอย่างเพียงแต่ว่าปั่นพลังงานด้วยไฟฟ้าแล้วก็อาศัยการบีบอัดอากาศในหลักการของไอพ่นอย่างเดียวไม่มีการใช้เชื้อเพลิงในนั้นนะครับก็คือหลักการของเครื่องเครื่องเครื่องยนต์ไอพ่นมันก็คือจะมีใบพัดหลายๆชั้นเนาะมีโรเตอร์หลายๆชั้น ชั้นแรกๆก็จะอัดอากาศเข้าไปแล้วก็เพิ่มแรงดันเข้าไปเรื่อยๆ combust เข้าไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยอากาศมันจะมีความร้อนสูงมาก แล้วก็ปล่อยออกพลังงานออกไปด้านหลังใช่ไหมครับหลักการมันก็จะทำให้เกิดแรงผลักไปข้างหน้านี่คือหลักการของเครื่องยนต์ไอพ่นซึ่งเราไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงก็ได้ครับตอนนี้เราสามารถทำได้แล้วนะครับดูภาพวิดีโอตอนที่เขาสาธิตการเดินเครื่องเจ้า Ejet Motor ตัวนี้นะครับโอ้โห มันเหมือนยานอวกาศเลยอะนะฮะคือตัวเครื่องเนี่ยตอนนี้มอเตอร์เนี่ยเล็กนิดเดียวนะประมาณฟุตหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะซึ่งในอนาคตสามารถขยายใหญ่แล้วก็เอาไปใช้กับพวกเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ก็ได้นะครับพอพอมันเดินเครื่องเนี่ยปั่นปุ๊บฟูเป็นไฟสีฟ้าเลยนะวาบมันสว่างวาบขึ้นมาเลยแล้วมันก็พ่นเป็นเปลวสีฟ้าฟ้าพุ่งออกมาด้านหลัง นี่มันยานอวกาศชัดๆนะครับนี่คือความก้าวหน้าอย่างหนึ่งเลยของวงการการบินนะครับที่เราสามารถทำเครื่องบินแบบนี้ได้นะฮะทำเครื่องยนต์ไอพ่นได้ ถ้าเครื่องยนต์แบบนี้สิถึงจะต่อยอดไปเป็นเครื่องบินโดยสารแล้วก็เอาไปบินในอนาคตได้เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังมีอีกหลายอุปสรรคมากๆหนึ่งคือเครื่องยนต์ Ejet Motor ของบริษัท Duxion ตัวนี้นะครับยังไม่รู้ว่าขยายใหญ่ออกมาแล้วกินพลังงานมากน้อยแค่ไหน เครื่องยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดก็ต้องใช้แบตเตอรี่มหาศาลลองนึกภาพดูถ้าเป็นเครื่องยนต์ไซส์ใหญ่ๆหรือว่าเครื่องบินไซส์ใหญ่ๆอย่าง Boeing เจ็ดสี่เจ็ดอะไรเงี้ย เราอาจจะเหลือที่ใส่กระเป๋าน้อยลงเพราะว่าเราต้องใส่แบตเตอรี่เป็นจำนวนมากเข้าไปเพื่อที่จะเป็นพลังงานให้กับเจ้าเครื่องไอพ่นหรือว่าเครื่องเจ็ตตัวนี้นะครับก็ยากอยู่นะครับที่ผ่านมามีหลายบริษัทนะครับไม่ใช่ว่า Duxion Motors เป็นบริษัทเดียวที่ทำมีหลายบริษัทมากๆอย่างบริษัท Wright Electric ผมอ่านชื่อบริษัทนี้ทีแรกปุ๊บผมสะดุ้งโหยงเลยฮะอย่าบอกนะว่า Wright Electric เนี่ยคือ ดั้งเดิมของสองพี่น้องตระกูลไรท์ที่ออกแบบแรงยกของปีกเครื่องบินเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้วได้โอ้โหตอนแรกตกใจเลยพอเข้าไปดูในวิกินะครับ Wright Electric เพิ่งเปิดเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานี่เอง <laughs> น่าจะได้แรงบันดาลใจกับ กับชื่อที่เอาชื่อมาจากสองพี่น้องตระกูลไรท์แต่ไม่รู้ว่ามีความเกี่ยวพันกันแค่ไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่บริษัทเพิ่งเปิดแต่เห็นทีแรกนี่ใจแบบหืมบริษัท Wright Electric ก็จะมีเครื่องยนต์ที่เป็นไอพ่นนะครับซึ่งเป็นเครื่องบอกเขาเรียกว่าเครื่องสองเมกะวัตต์ สามารถสร้างแรงม้าได้ถึง สองพันเจ็ดร้อย แรงม้าต่อหนึ่งยูนิตนะครับก็เป็นเครื่องที่กำลังทดลองกันอยู่ว่าจะสามารถทำเป็นเครื่องบินโดยสารได้จริงๆหรือไม่นะครับกับบริษัท เอช ทรี เอ็กซ์ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งแสดงว่ามีหลายบริษัทนะครับที่กำลังทำแบบนี้อยู่นะครับโดยที่พยายามจะสร้างตัว ไอพ่นที่เป็นไฟฟ้าขึ้นมาให้ได้เท่ากับว่าจากนี้ไปนะครับวงการการบินกำลังจะเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านคล้ายๆกับรถยนต์สันดาปน้ำมันมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า อี วี นะฮะอีกหน่อยเราจะมีสายการบินที่บอกว่าเราบินด้วยเครื่องยนต์ Ejet ไอพ่นแบบไฟฟ้านี่แต่จำกัดน้ำหนักนะครับใครเอากระเป๋าใบใหญ่เกินเจ็ดกิโลเข้าไปเนี่ยคิดตังค์เพิ่มอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่มีที่ใส่ <laughs> รอดูครับว่าเครื่องบินโดยสารหรือว่าไอพ่นแบบไฟฟ้าจะเป็นจริงได้หรือไม่ในอนาคตครับ
ล้ำหน้าโชว์